แล้วมาหัวใจสั่น อ๋
อ
อ่า อืม
ื ม
อ
แล้วสอบถามนิดนึงคุณแม่
กิน
มารู้จักช่อง สิบสาม สยามไทยได้ยังไง
ก็ดูแล้วเขาโฆษณาแล้วก็
คือชอบช่องอยู่แล้วคือดูอยู่แล้ว
นี่ ชอบเลย ดูอยู่แล้ว
แล้วเห็นเขาโปรโมทในสองเรื่องน้ำสมุนไพรก้านตอง
เออ
ชอบใครเป็นพิเศษ
ชอบด้วย
ต้องถามอย่างนี้ถ้าเป็นแฟนช่อง สิบสาม สยามไทยต้องรู้ว่าชอบใครเป็นพิเศษ
ชอบก้านตอง
โอ้ ชอบก้านตองเลยเหรอ
<laughs> รู้เลยว่าต้องดีแน่
รู้เลยว่าต้องดี
อืม
รู้เลยเหรอ
รู้
ทำไมความรู้สึกเราบอกอย่างนั้น
แล้วสั่งเลยอ่ะสั่งซื้อเลย
ตัดสินใจนานไหมคะ
อ่า
เจอปุ๊บ
ไม่นานอ่ะ ปุ๊บปั๊บไปเลย
ปั๊บเลยอืม
คือดูปุ๊บสั่งซื้อปั๊บเพราะมั่นใจว่าดีแน่
อ่าอ่า ดีแน่
เรามั่นใจเลย
มั่นใจ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย คือเป็นเบาหวานก่อนอยู่แล้วมานานมาก
เป็นอยู่แล้วอืม ตั้งพศสี่สี่
สี่สิบสี่ แล้วเห็นบอกว่าเป็นเบาหวานสูงอยู่ที่เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบมาทำไม
ร้อยแปดสิบ
แปดสิบ
อืม
ตอนนั้นมีอาการไหมคะ อาการอะไรไหม
ไม่มีเราก็ไม่รู้นะ แล้วไปหาหมอหมอเขาก็วัด
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ว่าเป็น
คุณหมอบอกเราเป็นเบาหวาน
อ่า
ร้อยแปดสิบ
อืม
แล้วก็มีปัญหาเรื่องเบาหวานขึ้นตาท่านผู้ชมคะ
ได้ยาทานเยอะไหมคะคุณแม่สมัยร้อยแปดสิบ
ก็เช้าเม็ดเย็นเม็ด
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
เย็นเม็ด อ่า
แล้วก็ให้ควบคุมในส่วนของเรื่องอาหารการกินใช่ไหมคะ
ใช่แต่ไม่ได้คุมเลยกินหมดทุกอย่าง
โอ้ ในส่วนของเรื่องนี้ก็คือมาดูช่อง สิบสาม สยามไทย ต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกๆ
อืมนะ
ของผู้ที่ดื่มน้ำสมุนไพรก้านตอง เพราะว่าเห็นโฆษณาปุ๊บเราสั่งซื้อเลย
สั่งเลย
เราไม่ลังเลใจเลย
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เราเชื่อทันที
เชื่อ
ว่าต้องดีแน่
อืม
พอตัดสินใจสั่งซื้อมา เอามาดื่มแล้วตอนไหนเห็นผลคุณแม่หา
ก็พอกินเข้าไปเนี่ย
อ่า
สองสามวันก็รู้แล้วว่าดีหรือไม่ดี
รู้อะไร
รู้ว่าดีไหมอะไรไหม
รู้อะไร อ่า
ค่ะ
ร่างกายเราก็จะดีขึ้น
อืม
อืม
แล้วมันดีจริงไหมคะ
ดีจริงๆนะ
คุณแม่รู้สึกยังไงดื่มไปสองสามวันแล้วที่บอกว่ามันดีขึ้น
เออ ใจมันก็ดี
อืม
เดินก็รู้สึกว่ามันสบายนะ
ค่ะ
อืม
เดินสบายขึ้น เมื่อก่อนเดินไม่ดีอย่างนี้
สบายขึ้น เดินไม่ค่อยไหว
อื
อืม
ม
เดินแล้วเหนื่อยเหรอคะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ค่ะ
อืม
แล้วเห็นบอกว่าการใจสั่น มันรู้สึกก่อนเลย ว่าการใจสั่นมันดีขึ้น
ดีดี
คุณแม่บอกว่าพอเรามีอาการใจสั่นปุ๊บนะคะท่านผู้ชมคะทำงานเหนื่อยมากๆเนี่ย แล้วมีอาการใจสั่น
อืมดื่มไม่เหอะดีจริงๆ
ดื่มก้านตองเลย
อืม
รู้สึกหายเลย
รู้รู้รู้
ถ้ามีอาการเมื่อไหร่ไม่ต้องรอเวลานะคะท่านผู้ชมค่ะ แสดงว่ามีอาการเมื่อไหร่ ใจสั่นมาปุ๊บเทก้านตองดื่มเลย แล้วมันหายเลยทันที
หายหาย
โอ้โห
เชื่อเหอะหาย
<laughs>
<laughs> คนไม่เคยกินก็ลองกินดูหายจริงๆอืม
เอออืม
ดูจากลีลาน้ำเสียงนะคะท่านผู้ชม
อืม
เป็นคนเชื่อมั่นในน้ำไผ่ก้านตองมาก เพราะเป็นผู้ที่ดื่มผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆ ใช้จริงแล้วเห็นผลจริง
นี่เดี๋ยวต้องดูหน้าคุณแม่ก่อนนะ สีเลือดฝาดมาก
อืม
หน้าแดงตลอดเวลา
เออ แข็งแรง
นะ
บ่งบอกถึงเลือดลมที่ดีขึ้น และสอบถามนิดนึง
อืม
พอเราเห็นผล สองสาม วันไปเราดื่มแล้วดีขึ้น อาการใจสั่นเนี่ย เรารู้แน่นอนว่า อุ้ยดื่มไปปุ๊บอาการใจสั่นมันหายทันที
อืม
แล้วเห็นบอกว่าน้ำตาลเบาห วานมันลดด้วย
ลดลด
ลดเหลือเท่าไหร่จากร้อยแปดสิบ
ร้อยห้าสิบ
เหลือร้อยห้าสิบ
อ่าถ้ากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ลดอีกก็ห้ามอะไรกินหมดทั้งนั้นเลยเพราะเราถือว่าเรากินน้ำการตองแล้วไม่เป็นไร
ไม่ หมด <laughs> อ๋อ
โอ้โห คุณแม่เชื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมเชื่อเชื่อ
ทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองกินแล้วดีตัวเองแข็งแรงขนาดเนี้ย
กินแล้วมันดีอ่ะ อืมกินแล้วรู้สึกแล้วว่าตัวเราดีขึ้น
อืม
อ่า
มันแข็งแรงขึ้นกระปรี้กระเป๋าขึ้นเหรอคะ
แข็ง อ่าฮะ
มันสดชื่นขึ้น
นอนหลับสบายไหมคะคุณ
สดชื่น เออหลับเลยนะพอกิน
แน่ พอพูดถึงหลับนี่หลับเลย
<laughs> จริงๆโอ้ยไม่หลับมาตั้งหลายวันพอมากินปุ๊บมันก็หลับ ก็รู้สึกว่าอยากกินทันทีเลยนะ
โอ
อยากอยากกินมากๆเลยแล้วก็พูดบอกว่าเดี๋ยวต้องซื้อการตองกินให้ได้
้ ค่ะ อ่าโอ้โหเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะการบอกบุญที่ดีคือการบอกบุญในเรื่องสุขภาพ
อืม ใช่
แล้วไม่ต้องขับรถไปไกลๆบอกบุญถึงที่ไหนเดี๋ยวทีมงานของเรามาถึงเอง
ไม่ต้อง อ่า
แล้วคุณก็บอกประสบการณ์เหมือนคุณแม่วันนี้นะคะวันนี้เนี่ยได้มาเล่าถึงประสบการณ์ดีๆให้กับทีมงานฟังแล้วต้องบอกเลยว่าจากที่การนั่งคุยเนี่ยน่าสัมผัสได้เลยทันทีว่าคุณแม่มีความเชื่อมั่นเชื่อใจในน้ำสมุนไพรก้านตองมากแล้วเชื่อว่ามันดีมาก
อ่า ดีมากๆเลยนะ
เพราะเราดื่มแล้วดีจริง
ใช่
ใช่ไหมคะให้คุณแม่สรุปนิดนึงมีอะไรที่ในร่างกายดีขึ้นบ้าง
มันดีทุกอย่างอ่ะนะ
<chuckles>
ใจก็ดีร่างกายก็ดี
ค่ะ
ดีทุกอย่างเลยสมมุติเราเป็นแผลอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
กินแล้วจะหายด้วยนะ
หายไวเพราะว่าธรรมดาผู้ป่วยโรคเบาหวาน
หาย อืม
เป็นแผลแล้วหายยาก
เป็นแผลหายยาก
เนี่ยกินแล้วหาย
แต่คุณแม่เนี่ยบอกว่าเป็นแผลดื่มก้านตองแล้วหายไว
กิน หายไว
โอ้โหมีอะไรยังไม่ได้บอกกันอีกไหมเนี่ย
<laughs>
ดูพูดพูดไปแล้วดีหลายเรื่องแล้วเนี่ย
หลายเรื่อง
แต่คุณแม่รวมรวมมันดีไปซะหมดเลย
อ้าวดี
ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นอายุเจ็ดสิบสี่ปีกับสุขภาพขนาดนี้เราพอใจไหมคะคุณแม่คะ อยากจะบอกอะไรสำหรับท่านผู้ชมที่อายุเท่าเรา จิตใจไม่ค่อยดีเป็นเบาหวานให้คุณแม่บอกหน่อย
น่าให้ ให้เขาช่วยซื้อกินไปน่ะนะมันมันจะหาย
อา
อืม ดีมากๆเลย
อ่
อา
อืม
า
นะคะ
<laughs> พูดไม่ค่อยเก่งอะท่านผู้ชมค่ะแต่ท่านผู้ชมจะสัมผัสถึงความจริงใจของคุณแม่ได้นะคะแล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาถึงจังหวัดระยอง
พูดไม่เก่ง
ค่ะ
ถ้าไม่มีคุณแม่อยู่ที่จังหวัดระยองก็คงไม่มีโอกาสได้มาแล้วต้องบอกเลย่ว่า
ใช
<laughs>
ให้ท่านผู้ชมใครที่มีประสบการณ์ดีๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมค่ะก็โทรกันเข้ามาได้
ค่ะ
อ่า
ให้ทางนาฏและก็คุณแพรไปเยี่ยมสัมภาษณ์พูดคุยกับท่านผู้ชมกันนะคะและวันนี้มาถึงที่นี่แล้วก็มอบน้ำสมุนไพรก้านตอง
ค่ะ
Happy People Face ให้คุณแม่อีกหนึ่งขวดกราบ
หนึ่งขวด
จ้า
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ทางนี้รับเลยรับเล
อ่ะ
เอาเลย ขอบคุณค่ะ
ย
<laughs>
โอ้เดินแข็งแรงมากเลยค่ะ
ลุกเร็วมากเลยค่ะ
ลุกเร็วคล่องแคล่วเมื่อก่อนเดินได้อย่างนี้ไหมคะคุณแม่
เดินไม่ค่อยไหว
เดินไม่ค่อยไหว
นี่นี่นี่
นี่
<laughs>
นี่แม่โชว์หน่อยแม่โชว์หน่อยเอโอ้โห
เดินเดิน
เห็นแล้วดีใจนะคะเห็นคุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ดื่มปริมาณ
แก้วหนึ่ง
เยอะไหมคะ
คิดเงินยังเป๊ะอยู่เลยเนี่ย
เจอ <laughs> ความจำดีบอกความจำดีเรื่องการเงินเนี่ยโอ้โห
อุ้ย เพราะน้ำนี่แหละอืม
คุณแม่ เพราะน้ำนี่แหละ
อ่าใช่
คิดเงินเป๊ะเลยเงินเรื่องเงินเรื่องทองไม่หลงไม่ลืมเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
โอ้โห
อร่อยเชียว
คือคุณแม่กินเยอะแล้วก็อึกเดียวท่านผู้ชมค่ะ ไม่ต้องน้ำเปล่าตาม
อร่อยมาก <laughs>
เอ่อผิว หน้าผิวอะไรดูเป็นคนแข็งแรงมากนะคะ อ่า
อร่อยมากดีดี
รสชาติดีไหม รสชาติดี
อร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์ยกมือให้กล้องหน่อยยกมือให้กล้องก่อน
<laughs> อร่อย อร่อยชัวร์
ยกมือให้กล้องก่อน
อร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์ <laughs> ป้า
<laughs> บาย
ท่านผู้ชมครับดูคุณเพชรลาพรสุขเสวีโอ้โหดื่มมาสี่ปีแล้วครับ มีทั้งเบาหวานมีทั้งความดันใจสั่นนอนไม่หลับนี่เป็นผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรรุ่นแรกเลยนะครับ ตอนนี้ happy เหมือนชื่อ Happy People Fresh แล้วนะครับเหมือน Happy People Fresh แล้ว พ่อแม่พี่น้อง สงสัยไหมครับว่าทำไม ตอนอยุธยาเริ่มแรก กษัตริย์ครองอยุธยาองค์แรกคือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับ ทำไมถึงคู่กันระหว่างอู่ทองกับสุโขทัยและทำไมสุโขทัยถึงได้ล่มสลายก็เนื่องจากสุโขทัยเนี่ยเป็นราชธานีอยู่ ราชโอรสหรือ องค์โต มงกุฎราชกุมารก็เป็นกษัตริย์ต่อไปส่วนองค์รองๆก็ไม่ได้เป็น ก็เลยมีการมาตั้งเมืองใหม่เพื่อให้ได้เป็นกษัตริย์ก็มาตั้งกันที่อยุธยา แล้วทำไมอยุธยาถึงเจริญ เบียดบังสุโขทัยจนต้องล่มสลาย ก็เพราะว่าที่อยุธยามีขอมเข้ามาอยู่ครับ จะเห็นว่าภาษาไทยเดิมหมดไปเลยเป็นภาษาขอมหมดเลยราชาศัพท์เป็นภาษาขอมหมดพระเขนยพระกันเลยภาษาขอมหมดขอมมีความเจริญทางศิลปะวิทยามากก็เลยนำความเจริญมาสู่กรุงศรีอยุธยา เมื่อก่อนกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ บาทหลวงวาติกันได้ลงบันทึกไว้เลยว่า ใน กรุงศรีอยุธยาเจริญมากกว่ากรุงลอนดอนครับเป็นศูนย์กลางการค้าอย่างแท้จริง แต่หลังจากนั้นแล้วเราได้ล่มสลายไปก็เลยหมดไปนะครับเราก็เลยหมดไป บ้านเมืองถูกพม่าเผาแต่ถ้าบอกเอ้าเอาขอมก็เขมรเก่งดีขอโทษนะครับขอมกับเขมรคนละชาติกันนะครับขอมเจริญรุ่งเรืองมานานและขอมเขาย้ายมาอยู่ที่อยุธยาเขาก็ทิ้งความว่างร้างให้กับเขมรจะเห็นว่าปราสาทนครวัดนครธมสูญหายไปจากประวัติศาสตร์เป็นร้อยร้อยปีมาถูกพบด้วยฝรั่งเศสอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับส่วนเขมรที่อยู่ปัจจุบันนี้คือคนป่าครับเข้ามาอยู่ในเมืองครับเหมือนกันแล้วครับนี่แหละครับคนป่าเข้าเมืองครับก็เหมือนพระนางคลีโอพัตราไม่ใช่คนอียิปต์ปัจจุบันนี้นะครับก็สิ้นสุด ประวัติศาสตร์สูญหายไป อยุธยาเนี่ย ได้ความรู้จากขอมแยะผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินนะครับเพราะว่าขอมเป็นผู้ดีนี่เขาต้องทาเท้าด้วยชาติ ทาด้วยชาติแล้วไปไหนเขาก็ขึ้นนั่งแคร่แล้วก็ขัดสมาธิไปก็โชว์เท้าทาด้วยชาติแปลว่ากูรวยเพราะนั้นเราก็เลยเอามาด่าไอ้ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินคือแหมมึงอยากให้กูรู้ว่าแหมมึงนี่ผู้ดีหรือร่ำรวยเต็มที่ตะแคงตีนเดินจะเห็นว่าตีนทาชาตินี่แหละครับตีนทาชาติก็อันนี้นะครับก็มีประวัติมาเป็นอย่างนี้ส่วนพวกเรานี่ก็พวกพันธมิตรมวลมหาประชาชนก็ยึดถือมือเป็นหลักมือตบนะนะครับพวกเสื้อแดงเขาก็ตีนตบ เราก็มีนะครับ เพลงเราก็ต้อง ฟังเพลงเรามีเยอะแยะให้ขอมือให้กับกัน ใช่ไหมครับขอมือให้กันถ้าเป็นเสื้อแดงก็ต้องขอตีนให้กันนี่ครับนี่ก็เพราะว่าเขาสัญลักษณ์เขาตีนนี่ครับสัญลักษณ์เรามือ ขอมือเธอหน่อย <laughs> เพลงนันทิดาแต่ถ้าเป็นเสื้อแดงขอตีนเธอหน่อยนะครับแล้วเวลาเราไปเที่ยวกันกับแฟนแหมเด็กหนุ่มเนี่ยถ้าเป็นพวกเรามวลมหาประชาชนพันธมิตรเราก็จูงมือกันเดินเพราะเราสัญลักษณ์มือตบถ้าเป็นเสื้อแดงก็ต้องจูงตีนกันเดินเพราะสัญลักษณ์เขาตีนตบนะครับ <laughs> ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องเอาเรามาดู อยุธยา อยุธยาเนี่ย ยิ่งใหญ่มากนะครับเป็นเมืองหลวงอยู่ กว่าสี่ร้อยปีพ่อแม่พี่น้องครับสี่ร้อยปีนี่ไม่ใช่นั่นเลยนะครับโอ้โห สี่ร้อยสิบเจ็ดปีครับอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนี่แหละครับสี่ร้อยสิบเจ็ดปีเริ่มแรกเป็นยังไงมั่งมาดูกันกรุงศรีอยุธยามีกษัตริย์ปกครองทั้งสิ้น สามสิบสี่พระองค์ห้าราชวงศ์ครับ เมื่อเริ่ม ย้ายมาพระเจ้าอู่ทองก็ตั้งว่าราชวงศ์อู่ทอง ช่วงแรกก็มี พระเจ้าอู่ทองครองราชย์อยู่สิบเก้าปีตั้งแต่ปีคศ หนึ่งสามห้าศูนย์คศนะครับเพราะว่าผมดูตำราฝรั่งดูตำราไทยแล้วเวียนเฮดปวดหัว ก็ดูตำราฝรั่งครองราชย์อยู่สิบเก้าปีตั้งแต่คศ หนึ่งสามห้าศูนย์ถึงหนึ่งสามหกเก้านะครับ ต่อมา ก็เป็น พระราเมศวรหนึ่งปีเองครองหนึ่งปีเองครับหนึ่งสามหกเก้าถึงหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ แล้วก็ ครองอีกครั้งหนึ่งมีสองช่วง พระราเมศวรครั้งที่สองเจ็ดปีครับ และ องค์ที่สามคือสมเด็จพระรามราชาสิบสี่ปีครับ รวมราชวงศ์อู่ทองที่มาตั้งอยุธยาครองราชย์ได้สี่สิบเอ็ดปีก็สิ้น ราชวงศ์อู่ทองมีกษัตริย์ครองสี่พระองค์หนึ่งพระเจ้าอู่ทองสองพระราเมศวรสามพระราเมศวรองค์เดิมนะครับครองมาสองครั้งปราบดาภิเษกสองครั้งอีกองค์หนึ่งคือพระรามราชาแต่ถูกถอดออกจากราชสมบัติแปลว่าถูกชิงราชสมบัติก็กลายมาเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิ ช่วงแรก แหมบอกชื่อแล้วรู้เลยครับ ขุนหลวงพระงั่ว ครองราชย์สิบแปดปีครับขุนหลวงพระงั่วครองราชย์แต่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งสามแปดแปดท่านบอกเอ๊ะมันยังไงกันแน่ เป็นทั้งขุนทั้งหลวงขุนก็ขุนนี่หลวงก็หลวงดิขุนหลวงแล้วมีพระอีกมันอะไรกันแน่ว่าไม่ขุนหลวงพระพญางั่วเลยไม่ใช่ครับพระเขาพออะพระ พระนี่ ภาษา อยุธยาหรือภาษาสุโขทัยหรือภาษาโบราณพระแปลว่าพี่ฮะพระงั่วนี่แปลว่าพี่งั่ว เหมือนเราเรียกบังอะบังเนี่ยบังนี่แปลว่าพี่เอ้ยบังสั้นเรียกพี่สารเอ้ยบังเละบังเละนี่ไอ้บังที่หรือเปล่าไม่รู้นะบังเละบังเละไอ้บังที่เนี่ยบังแปลว่าพี่เพราะฉะนั้นไม่อยากเรียกไอ้บังเละว่าพี่ไอ้บังที่ว่าพี่อย่าไปเรียกมันบังเรียกมันไอ้ที่ไปเลยนะครับเรียกไปอย่างนั้นเลย อ้าว วันนี้เวลาหมดแล้ว ต่อพรุ่งนี้อยุธยาครับ สวัสดีครับ